เป็นตาฮักปานนี้ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ สั่งซื้อไสน้อ ยี่ห้ออีหยัง ปกติก็เป็นคนเงียบๆ นั่งพับเพียบคือผ้าพับไว้ เป็นสาวสไตล์กุลสตรี แต่มื้อนี้อดใจบ่อยู่ ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อ คือคักแท้น้อ ติดต่อให้แน่ กามเทพยิงลูกศรปักลงกลางใจ สิเฮ็ดจั่งใด ห้ามไว้ก็บ่อยู่ เป็นตาฮักปานนี้ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ สั่งซื้อไสน้อ ยี่ห้ออีหยัง เป็นตาซังเอาให้ ผู้สาวหลายหนูก็บ่หวั่น มาแลกเฟซไลน์กัน สิฟ้าวทำคะแนน อยากมีแฟนคืออ้าย เว้าแบบบ่อาย คนนี้หนูมัก ขอเอิ้นที่รักได้บ่ ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ ยามสบตากับอ้ายคนหล่อ คนนี้หนูขอ คนนี้หนูมัก อยากได้ อยากได้
ไปเลย
สิฟ้าวทำคะแนน อยากมีแฟนคือ อายเว้าแบบบ่อายคนนี้หนูมัก ขอเอิ้นที่รักได้บ่ ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ ยามสบตากับอ้ายคนหล่อ คนนี้หนูขอ คนนี้หนูมัก อยากได้ อยากได้
The end. JT. Yeah.
การที่จะให้งานประสานกันนั้นมีหลักสำคัญอยู่ว่า ทุกฝ่ายจะต้องไม่แบ่งแยกกัน ไม่แย่งประโยชน์ ไม่แย่งความชอบกัน แต่ละฝ่ายแต่ละคนต้องทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ มุ่งหวังผลสำเร็จในการทำงานเป็นใหญ่ ยิ่งกว่าสิ่งอื่น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
โอ้โห ให้